สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ช่อง Fluke FP Channel นะครับผมและวันนี้ผมก็ จะพาน้องๆไปเอารังผึ้งหรือรังมิ้มนะครับผมนั่นไงกระบวนการเราไปเอากันแล้วนะครับผม อ่ะ ผมกับตากล้องจะขออยู่ข้างหลังแล้วกันนะครับผม เราดู เราดูว่ามันจะทำ ตามมาครับตามมาตามมา อันที่จริงตากล้องผมจะเป็นคนเอานะครับแต่ตากล้องยังไม่ใส่เสื้อเลยตอนนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม อ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวดูครับเลยเลยมาเลยมาเลยมาเลย
เราดูรังมิมก่อนนะ
ใช่ใช่ คนเห็นแต่ไม่มาครับมาดู
โอ้เอาหยาบ
อ่าไหนไหนตรงไหนตรงไหน
ไหน ไม่ใช่
ใส่ฝกใส่ฝก
โอ้โห
ไม่ใช่
เอาเตรียมพร้อมครับ
ไหน แต่ไม่เห็นมันใช้ได้น้ำไป
อุ้ยอุ้ย
เอาหยาบมันดูเจอกันดิเลย
โอ้ดีนั่นไงครับใจเย็นครับทุกคนเดี๋ยวผม ใส่ละเฮ้ยในกล่องก็เห็นวะ <laughs> อ๋อนั่นครับนี่ ตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหม
ใส่ดิ
เออตรงนั้นนะครับ
โรงแรมไม่กู
ใจเย็นนะครับใจเย็น เอาละครับทีมงานเออ ทางนี้เอ่อตากล้องกับผมเตรียมวิ่งหนีแล้วนะครับผม ให้ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญ เขาจะเป็นนำผู้เชี่ยวชาญจะจุดไฟไม่ติดครับดูครับดูดูดู
ผมก็จะหนีเหมือนกันนะ
วิ่งทันวิ่งครับ
ผมวิ่งทัน
เฮ้ย เอาละครับจังหวะนี้ กระหันนะพี่
เดี๋ยวพัดพัดพัด
ยิงให้มันใหม่ๆเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะเดียวไอ้นี่ไอ้นี่ก็ได้ เอาใส่ใบหญ้าฝรั่งก็ได้นะ
นะครับ เออ อ่ะเมียงเนี่ยเมียงเนี่ยโอ้ทุกคนทุกคนครับ
มิกกี้มิกกี้ไปเอา
เอาเพื่อนมาใหม่
มิกกี้ไปเอามาหาไอ้ไม้บ้านใหญ่
โอ้ดูโอ้โหอะไรครับเนี่ย
เอาเพื่อนมาใหม่เร็วมิก
ไม่คุณภาพเลยโอ้โห
เอาบ่อะไรเลย ข้างมันต่อเอาไฟมันเอาออกใส่มันมา
เอาละครับผมหลังจากเมื่อกี้นะครับผม เรามาต่อกันเลย <laughs> เอาละครับผมทีมงานแต่ทางนี้ลมควันแล้วครับผม <laughs> แล้วมันดูดูมันไม่ใส่เสื้อผ้าโอ้โห
เอามาใหม่ที่กับไฟ ไปที่แก
เอาละครับจังหวะนี้ว่าไงอ่ะ
บ้า อือมาในไม่เชื่อกับไฟ
เอาละครับ โอ้โห
เอาฮับเด้อ
ไอ้นี่ก็มีแต่พุงโอ้โหสุดยอดครับอ่าแล้วครับจังหวะนี้ว่าไงดูดูรัง ไม่เห็นไม่ค่อยเห็น
เอาก่อนควันมันขึ้นนี่
ดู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  เออโอ้ไม่มือชำนาญนะครับอะไรเนี่ยโจ ทางนี้เตรียมวิ่งแล้วครับอือหือ
ใหญ่ที่ผมชนะ
เอาดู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 หูหูหูนี่ครับเซียนตัวจริงเซียนไหม
อ้าวไม่พูดเสียเอาไปเรียกให้ดิ
เอา
ให้เด็กใหม่มันทำครับทุกคน
ดีดีเอาเอาเอานี่นี่เอามาใส่มึงนี่นี่นี่
เอาเลย
นี่เอามาใส่มึงนี่หัน
ไปไปทางไหนไปทางไหน
โอ้ไม่ไหวแล้วครับทุกคนนี่ใส่ทั้งนี้ควันควันไปทั้งผู
ไปทางคุณบอก
มันสิอูดไปเรื่อยๆใส่ทั้งนี้ก่อนมองนี้ก่อนนี่
มือกูเออเออมือกู
เป่าได้ไหมมึงก็ได้โพด
เออ
เป่าน้ำ เป่าน้ำ
นี่ว่าควันควันไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควันเดี๋ยวไปแล้ว เอาไปเลยไปเลยบ้านนี้ เอาไปใกล้ๆนี่แม่
ต่อไป
ให้มันควันหลายๆเนี่ย
เดี๋ยวไม่ดีครับท่านผู้ชม
คนได้เนี่ย
เอาละครับตอนนี้โอ้โห มือชำนาญว่าไง
ผมเตรียมไม่ดี
เอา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  ดู
ยิงที่
ไป
เออ
ไอ้หมดมันไม่เข้าไปนะเมื่อกี้เออไอ้บอลมาเพื่อเอาดอก
เอาละครับตอนนี้เกิดการเจรจากันเด้อเอาละครับ
โอ้ปัดพวงมันนั่นน่ะนะแม่ง
จะท่วมกล้องต้นนี้มากนะนะ
โน
ดีขนาด
อุตส่าห์ย่อมย่อมลบเปรตผมได้เนี่ย
นี่ขนาด กูเลย
เอาละครับผมจังหวะนี้ แหมมันแล้วดู แล้วดูหลัง มันจะกลับมาแล้วเฮ้ย
ข้างล่างมันข้างล่างมันดูดิ
โอ้โห
เอาอย่างฉัน
โอเคครับ หลังจากเรารอมานาน สงสัยจะไม่ได้กิน
ใส่สเต็ปโฟอะไฟบุติดแมง
แล้วดูมัน ดูครับดูดูดูเปลี่ยนกล้องไปทางนั้นแต่กล้องแต่กล้องทำไมเออ
ท่วมหนาแมงดีขนาด
เอาเลย
มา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 
เอาเถอะ ต้องสี
เอียงลงมาตี
เออให้ให้มันใหม่ใหม่ใบนั่นน่ะเออเอาใส่เลยขอไปเลย
เออ เดี๋ยวซ่าก็ได้เดี๋ยวซ่าก็ได้ฮักก่อนฮัก
ค่อยๆค่อย สางออกได้ไหมนั่น
เออ จานเวียงนี่เนี่ย
เอามาเอาไหม
พวกเขาถึง เอาไปนะ
ใส่เบิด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 เอาด้วยเอาเอาเอา เอาไปคนเก็บไป
เอาเพื่องมาอีกเอาเพื่องมาอีก
มิกกี้ไปเอา ยาดอก เรื่อยให้เอง
ถ้าผมไม่ได้ทำผมไม่กินเลยทุกคน
ไปไปกล่องนู่นหนึ่งเขาเอาเอง
อ่าทุกคน
นั่นนั่น
เออนั่นแหละฟุกเอาไปเลย นั่นแหละพอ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  เอาไปเลยเอาไปเลย
มันวีมันวี
ยืน
ไปเมื่อ
เอามานี่เอามานี่เอาขึ้นมาทางเดียว สางออกนะแม่ เอามีดให้ไอ้ฟุกให้ฟุกสางอ่ะ
เอาบ่ผ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมิกมิกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟุก
เอา ถอยเด้อถอยเด้อถอยเด้อ
เอ้าเหี้ยไฟปติด
นั่น
กูไม่สุภาพมากเลยนะตอนถ่ายคลิป ท่านผู้ชมเขากำลังดู
อุ้ยพุกในการพุก พอพอพอเอาเอาผ้าเอาผ้าให้พุกให้
ถือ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 ไอ้ลูด
เอาให้แล้วตัดเลย เฮ็ดยัง
เดี๋ยวครับผมเตรียมวิ่งแล้วนะ
เผาเลยพุกเผาเลยเผาเลย
ผมเตรียมวิ่งแล้ว
เอาผ่าน
ถ้ามันบินออกมา
หักเอาหักเอาก็ได้ รวบเลยรวบรวบ
ตายแล้วเนี่ย เอาผ้าเนี่ยเอา
ป้าไว้ป้าไว้ป้าไว้เออนั่นนะ
รอทุกคน
เอาฟูกหน้ามันย่อยออกเบิด
เฮ้ย
พอพอพอ
เย็น
พอพอหักเอาหักเอา
มันออกมาที่หูขางพี่อะ
เอานี่ผ้านี่ เต็มมือเอ้ย
เบิ่งแน่ผู้
อุ้ยถือขี้ดินฮะนะ
ฮะ
เอาไปทางนี้ก็ได้
เอาละครับจังหวะนี้ ลุ้นระทึก วินาที
เอามาเอามามา
โอ้อยู่ข้างใต้มันครับท่านผู้ชม
อุ้ยน้ำถือขี้เหงาเบิด
หนีแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว มอดหมดนะครับ
Run.
ผมผมก็วิ่งไป
ลุกได้ได้จ้ะ
เอาเพื่อมากนิกเร็วๆ
ไปจับเลยแม่
เบิ่งเบิ่ง
เอาเอานี่เอาเอานี่ไปพาดน้ำนี่
เดี๋ยว แม่สรุปไม่ได้กิน
ไม่มีหน้าที่ที่ตากล่องแลน
จับมันไม่ฟอด
นี่ล่ะ
Run.
ไอ้อ้วนมันก็ถึง
<laughs>
เหนื่อยมากครับทุกคน
หมู
หวานหวาน
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่
ทุกคน ผมก็จะตายแล้ว ถ้าผมไม่ได้กินนี่คือผมตายเลยนะ เดี๋ยวเอาขี้เหงื่อออกก่อน
จริง อ่า
อร่อยมากพี่
ถือขี้ดงบดครับ
ทิ่มเสยวะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อหมอนี่อ่ะ อืมเหนียว อย่าบิดนะนี่อย่าบิดนะนี่ เฮีย
มึงรูดแล้วแหละ
เออ ก็นึกว่าแม่มันอ่านใช่หรอก
ไอ้ลูกเกิดมันง่าย
จะขึ้นได้บุ
โว้ยผมเลย
อืม
อะไรครับมากเลยครับท่านผู้ชม
เปรี้ยววะ
อืม ไอ้มันไม่โฟกัสวะ
คิ้ว
อือหือ
แม่
ดูข้าวเผา มังได้อีกวะ
บุแลนดอก
เราไม่ได้เอามาเลยอ่ะ
บุแลนดอกประธานแม่ง เฮ้ยลุงแก้ว เขายำคนเมย์มันผูลุงยานี่นะ เอ้า ปลาเขาไม่ชิโปตัวนี้
อื้อหือ ดูครับทุกคนเฮ้ยโอ้โห
มันคือแตนเนาะ
โอ้โห หืม
อร่อยมาก
ไม่ได้ไปไปเอา
หืม ดูครับทุกคน
หมูแลน แก้เสืออย่างดีโอ้ย
ใช่ครับไปเลย
ประเด็นคือมันเก่งได้ไหมหนียางเข้าไป เอาเข้าไปเข้าไปมึงล่ะ
อืม อืม
ไม่อร่อยครับ อย่างเราให้เห็ดตกกี่ดินวะ ไป
อืม
ฮะ
อร่อยมากครับท่านผู้ชม
น้ำมันเต็มเลย
ดูวิธีกินเราก็กินเออ โอ้โห
เอาละครับผมถ้าปัจจุบันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ปิดปิดหน่อยปิดหน่อย ปิดเลยไปเลย
บ๊ายบาย